รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกคนจะมองออนว่าแบบเฮ้ยออนดูดีอ่ะออนแบบเป็นแอร์ไม่มีใครรู้หรอกเคยนับเศษเหรียญมาแล้วเคยเอารถเข้าไฟแนนซ์มาแล้วเคยเข้าโรงจำนำมาแล้ว เขาแบบขนมอะไรอะน้องขนมเปี๊ยะเหรอเราก็แบบไม่ใช่ค่ะพี่ลองทานก่อนนะเราก็เชียร์ก็ไม่มีลูกค้าซื้อวันหนึ่งขายได้สิบชิ้นเราก็ happy แล้วอะถ้าออนไม่อดทนถ้าออนไม่สู้ไม่มีวันนี้จริงๆอยากให้คนเห็นนะว่าเราแบบเด็กต่างจังหวัดอะเรามีร้านในกรุงเทพอะเจ๋งป่ะอะไรอย่างเงี้ย
สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage Snow Girl สถาบันความงามเมโกคลินิก Foremost ซีวิลล่าหัวหิน ซี ดี ไอ พี Innovation ถ้าฝันของคุณคือการได้เปิดร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่ แต่จะมีสักกี่คนที่ทำมันได้สำเร็จ อายุน้อยร้อยล้านของเราวันนี้ เธอคือผู้หญิงที่เดินตามความฝันอย่างไม่หยุดนิ่ง ลาออกจากการเป็นแอร์ มาเปิดร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่ ล้มลุกคลุกคลานมามากมาย แต่วันนี้เธอคือผู้สร้างตำนานขนมพายที่ได้รับความนิยมอย่างมาก จนสามารถสร้างยอดขายได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี ณธนพร เอื้อวันธนาคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้าน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟเติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจ April's Bakery ที่มีขนมพายแสนอร่อยกว่า สิบสี่ ชนิด แป้งบางนุ่ม ห่อหุ้มไส้ชั้นดี อบจนหอมอร่อย ส่งตรงถึงลูกค้ากว่า ยี่สิบแปด สาขา มียอดขายมากถึงวันละ หนึ่งหมื่น ชิ้น แต่กว่าจะเดินตามความฝันได้สำเร็จอย่างทุกวันนี้ เธอต้องใช้เวลาถึง สาม ปี ในการฝ่าฟันปัญหาต่างๆ มากมาย เส้นทางความสำเร็จของเธอจะเป็นอย่างไร ตามพิธีกรของเราไปพบคำตอบกันเลยครับ
ฮัลโหลอ่า
แต่งตัวดีไว้วันเนี้ย
น้องยิบน้องยิบน้องยิบนี่วันนี้มาเดินห้างทั้งทีพี่แต่งตัวดียังครับเนี่ย
ดูดีแบบเป็นสไตล์แบบว่าผู้บริหารโดดเด่นที่ได้รับรางวัลจาก ซี อี โอ Award
อุ้ยอย่าบอกใครไป
เฮ้ยอะไรไม่ให้บอกเหรอ
ของอย่างนี้เขาไม่ให้บอกแต่ว่าพี่ไม่ใช่คนขี้โม้นะครับคุณผู้ชมแต่ผมเนี่ยตัด
เขาไม่ชอบพูด ไม่ไม่ขี้โม้
วี ดี อาร์ มาให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันด้วย
นี่ไม่ชอบพูดแต่ชอบโชว์เหรอ
<laughs> ไปชมมาพร้อมกันเลยครับ
ไปชมภาพ
ในโอกาสครบรอบ ห้า ปี นิตยสารมี นิตยสารเพื่อคนธุรกิจก็ได้จัดงาน Fifth Me Anniversary ซี อี โอ Awards ขึ้น เพื่อมอบรางวัลให้กับผู้บริหารที่มีความโดดเด่นด้านบริหารจัดการองค์กรใน สิบ สาขาธุรกิจ ซึ่งงานนี้พิธีกรหนุ่มรายการอายุน้อยร้อยล้านของเรา คุณก้องอัครรัตน์นิติพล กรรมการผู้จัดการบริษัทมัชรูมเทเลวิชั่นจำกัด ก็ได้รับรางวัล Me Awards ในสาขา ไอ ที and Media ด้วยค่ะ
ขอขอบคุณกับรางวัลอันนี้ครับสิบกว่าปีในการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยบางทีมันก็เคว้งคว้างไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรามาถูกทางหรือเปล่าแต่นี่มันเป็นเหมือน เราคงมาถูกทางบ้างแล้วนะแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ผมทำงานที่ดีต่อไปก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้บริหารทั้ง สิบ ท่านด้วยนะคะ และรางวัลนี้จะเป็นกำลังใจให้เหล่า ซี อี โอ ขับเคลื่อนองค์กรเพื่อพัฒนาธุรกิจและสังคมต่อไปค่ะ
โอ้ ผู้บริหารโดดเด่นนี่ไม่โชว์จริงๆเหรอเนี่ย เอาจริงๆเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบโมไม่ชอบอวดจริงๆเหรอเนี่ยขนาดนี้เลยอ่ะ
ต้องขอขอบคุณมีแมกกาซีนมากๆเลยมันจะเป็นแรงบันดาลใจพวกเราในการทำรายการเพื่อธุรกิจต่อไปนะครับ
อืม นี่ขอสปอตไลท์หน่อย
เอ อ
ซี จี ซี จี ล่วงล่วงล่วงไหนๆก็ได้รางวัลไปแล้วนะคะ ตอนนี้กลับมาทำงานต่อนะคะ อายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะคะ เป็นอดีตแอร์โฮสเตสเก่า แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะพี่ก้องคะยิปพามายืนอยู่หน้าเซ็นทรัลพระรามสามเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะมีอะไรลงมา landing ตอนนี้เอ่อเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอาชีพแอร์โฮสเตสแล้ว แต่ว่าเขามาขาย Pie แต่เป็น Pie ร้อยล้านค่ะ
โอ้โห
วันนี้เราเลยมาเยี่ยมร้านของเขา
ครับ
ใช่ค่ะ
และคิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้หญิงหลายๆคนนะครับกับการทำแบบว่าขนมหวานทำ
ค่ะ ใช
Pie สว่ยงามและสามารถสร้างธุรกิจเป็นร้อยล้านได้
ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะกับ April's Bakery ค่ะยิบว่าถึงร้านค่ะ
อืม
ไปชิมกันเลยดีกว่า
อ่าไปหาธุรกิจเพื่อคุณผู้ชม
เอ๊ะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะงั้นชิมด้วย
ชิม
<coughs> น้องสาวจ๊ะพอจะเจอคุณออนอยู่แถวนี้ไหมครับ
น้องสองน้องสาวนี่ตีตายเลยค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูแล้วเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนรุ่นใหม่จริงๆด้วยการเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยมันเป็นความฝันของผู้หญิงหลายๆคนนะครับอยากบอกว่าเป็นนางฟ้าบินไปนู่นบินมานี่ทำไมถึงเลิกมาขายของอย่างนี้ล่ะครับ
เอ่ออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองและอย่างหนึ่งคือสุขภาพเสียค่ะ เพราะว่าเราเป็นสายการบินต่างชาติและเป็นผู้หญิงทำงานทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อยก cart หรือแบกอะไรพวกนี้คือทำเองหมดเลย
ออกมาทำ Pie เนี่ยยอดขายจะต้องตกใจ
ครับ
สามปีได้เงินเท่าไหร่คะ
สามปีหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
โอ้โหใช้เวลาสามปีสร้างยอดขายหนึ่งร้อยล้านบาท
ค่ะ
แล้วขาย Pie นี่คือบอกว่าไม่ใช่ Pie บอกว่าอันละประมาณสองสามร้อยนะคะ Pie ชิ้นละเท่าไหร่คะพี่ออนคะ
ครับ
ชิ้นละยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทครับงั้นขอถามไอ้ยี่สิบเก้าบาทเนี่ยจะทำยอดขายร้อยล้านเนี่ยต้องขายวันหนึ่งกี่ชิ้นนะครับ
คิดดูดิ
อ๋อ วันหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งหมื่นชิ้นนะคะ
หนึ่งหมื่นชิ้น
ไหวปะหนึ่งหมื่นชิ้นน่าสนใจมากต้องศึกษาใกล้ๆ
<laughs> ครับ อืม เออ
ใกล้ๆขนาดนี้ไม่พอต้องใกล้ขนาดนี้ค่ะอยากใกล้กว่านี้ค่ะพี่ออนคะขออนุญาตเข้าไปลองชมเข้าไปลองชิมหน่อยละกัน
ครับ ครับ
ได้เลยค่ะ ยังไงเชิญเลยค่ะ
โอ้ พายเงินล้านมันมีทั้งหมดกี่ไส้กี่แบบอะครับ
มีสิบสี่ไส้ค่ะ
พี่ออนแนะนำเลยละกันค่ะว่าตัวไหนขายดีที่สุด
อันนี้ก็จะเป็นพายหมูแดงค่ะ เป็น best seller ค่ะ ขายดีที่สุด
ครับผม อันนี้คือ best seller หมูแดง
ใช่ค่ะวันหนึ่งผลิตประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน ชิ้นค่ะ
ขายวันละสี่พัน
เฉพาะหมูแดง
ชิ้น
หกพัน ค่ะ
โอ้โหความอร่อยของพายหมูแดงของเราเป็นไงครับ
ของเราใช้หมูคุณภาพดีค่ะ และเครื่องเทศเราสั่งนำเข้ามาจากฮ่องกง
อ๋อ ครับ
แล้วก็แป้งบางส่วนก็สั่งนำเข้าเหมือนกันค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
อ๋อื
เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรของฮ่องกง
ม
ซึ่งออนดัดแปลงให้เข้ากับรสชาติคนไทยอะค่ะ
ครับ คุณออนคิดค้นเอง
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้งาดำค่ะ อันนี้ไส้เยอะมาก
อ่า
ลองลองลองบีดูได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับอร่อยมากงาดำ
ไส้เนี่ยอร่อยค่ะลูกค้าชอบคือเราใช้งาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อร่อยมาก
โอ้โห
บางที่อย่างเงี้ยเขาจะใช้งาผสมถั่วแดง ซึ่งใช่มันก็จะมี
อ่า
เพราะว่าอย่างงาอย่างเงี้ยค่ะ โลหนึ่งแพงแต่
ใช
ครับ
มันดีต่อ่สุขภาพ ลูกค้าบางคนก็แบบงา ยี่สิบ ชิ้นอย่างเดียว
ขายได้วันละกี่ชิ้นอะไรอย่างงี้
ก็วันหนึ่งประมาณ เจ็ดแปดร้อย ชิ้นสำหรับของหวานถือว่าขายดี
โอ้โห
ขนมพายมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก ซึ่งแต่ละประเทศก็มีลักษณะแตกต่างกันออกไป เรามาดูกันสิคะว่าพายที่ได้รับความนิยมในแต่ละประเทศมีอะไรกันบ้าง อเมริกันพาย พายไส้ผลไม้ ชีส ครีม และ Chocolate จากสหรัฐอเมริกา เอมปานาดัส พายเนื้อหมูจากชิลี Shepherd's Pie พายเนื้อแกะจากประเทศอังกฤษ ทาท่าเดอซานติอาโก อัลมอนด์พายจากสเปน และพายไส้หมูแดงต้นตำรับจากฮ่องกงค่ะ ถ้าคุณผู้ชมคิดค้นขนมพายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบนี้บ้าง รับรองว่าต้องได้เป็นอายุน้อยร้อยล้านแน่ๆเลยล่ะค่ะ โอ้ว้าว
อ่า
พายฮ่องกงอ่ะจริงๆสุดมาก
ไส้เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือเราเน้นไส้ค่ะสำหรับตอนนี้คนรักษาสุขภาพเขาจะแบบเป็นห่วงเรื่องว่าเออคาร์โบไฮเดรต
โอ้
high carb หรืออะไรเราก็จะเน้นว่าเออแป้งบาง แล้วก็พายทุกชิ้นของเราก็ทำมือทั้งหมดด้วยอะค่ะ
ทำมือทั้งหมดหมื่นชิ้นเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นก็ใช้บอกว่าเป็น
อันนี้เป็นหมูแดง
ใช้เครื่อง
เครื่องจักรมันก็จะบอกว่า
ก็คือถ้าเครื่องจักรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อหนึ่งเครื่องหนึ่งชั่วโมงผลิตได้ หกพัน ชิ้นแต่มันทำไม่ได้แบบที่ออนต้องการก็เลยได้ใช้มืออยู่ต่อไป
ครับ ครับผม ปัจจุบันตอนนี้มีกี่สาขานะครับ
ประมาณ ยี่สิบ กว่าสาขาค่ะ รวมแฟรนไชส์แล้วค่ะ
เป็นของเรากี่สาขา
สิบสาม ค่ะ
ยากมากกว่าจะถึงจุดนี้
ยากค่ะ คือลูกค้ากว่าจะมายอมรับแบรนด์เราเนี่ยยากมาก เมื่อก่อนขายชิ้นละ เก้า บาทยังไม่มีคนมองเลย
ครับ
เฮ้ย
ใช่ จริงๆค่ะ
จริงเหรอคะ
เมื่อก่อนขายต่ำกว่าทุนแบบอยากให้ลูกค้าซื้อ เพราะว่าเราทำเองมาขายชิ้นละ เก้า บาทขายเอง ลูกค้าไม่มอง
ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นแต่ปัจจุบันน่ะมีคนมาขอซื้อซื้อแบรนด์ของเราอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบมันมันมันภูมิใจมันยากนะ
การลงมือทำเป็นกุญแจสำคัญ เป็นพื้นฐานไปสู่ความสำเร็จทั้งหมด ปาโบ ปิกัสโซ จากความฝันของผู้หญิงตัวเล็กๆที่อยากมีร้านเบเกอรี่เธอต้องฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่ากว่าจะได้มีร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเองอะไรที่ทำให้เธอตามความฝันได้สำเร็จช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับ
มันเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองอะคือเราคิดว่าแบบทำไงดีถ้าเราอยู่อย่างนี้ไปแล้วชีวิตตื่นขึ้นมาเสิร์ฟชากาแฟแค่นั้นหรอมันไม่ใช่คือชีวิตมันต้องมีต่อเราไม่ใช่ว่าวนเวียนอยู่แค่นี้มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อายุน้อยร้อยล้านชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกดูรายการแล้วเข้าไปกดไลค์และตอบคำถามใน Facebook อายุน้อยร้อยล้าน ผู้โชคดี ห้า ท่านจะได้รับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทไปทานขนม Pie ร้อยล้าน จากร้าน April's Bakery เลยค่ะ
ทุกคนจะมองออนว่าแบบเฮ้ยออนดูดีอ่ะไม่มีใครรู้หรอกเคยนับเศษเหรียญมาแล้วเคยเอารถเข้าไฟแนนซ์มาแล้วเคยเข้าโรงจำนำมาแล้วคือคนรอบตัวออนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าออนเคยเป็นแบบนี้มาก่อน อยากให้คนเห็นนะว่าเราแบบเด็กต่างจังหวัดอ่ะเรามีร้านในกรุงเทพอ่ะเจ๋งป่ะอะไรอย่างเงี้ย
จากความฝันของสาวนครสวรรค์ที่ลาออกจากแอร์โฮสเตสเพื่อมาเปิดร้านเบเกอรี่ชีวิตจริงต่างจากความฝันเพราะเธอต้องพบกับปัญหาต่างๆมากมายเธอก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างไรไปพบคำตอบกันเลยครับ
นี่น้องยิปครับ
ค่ะ
จากอาชีพในฝันแอร์โฮสเตสสาวที่เป็นความฝันของผู้หญิงหลายๆคนตอนนี้เป็นนักธุรกิจสาวร้อยล้านผมก็มีความฝันอยากจะเป็นแอร์เขาบ้าง
เออ เหรอคะ
<laughs> เป็นไงครับชีวิตตอนเป็นแอร์
ตอนเป็นแอร์เป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะเพราะว่าออนเป็นของสายการบินต่างชาติซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยเด็กใหม่ได้บินประเทศที่แบบไกลๆก่อนเลย flight แรกของออนคือไปอเมริกา
ครับ ครับ
ซึ่งแบบเป็น flight ที่แบบ
อืม
เหนื่อยมากเป็น flight แรกจริงๆแล้วเราก็ยังแบบเด็กใหม่ไม่รู้เรื่องคือมันมีเรื่องสนุกบนเครื่องเยอะ
กว่าที่จะตัดสินใจเนี่ยทิ้งอาชีพที่ผู้หญิงใฝ่ฝันนะคะ ที่ได้เงินเดือนเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น บาทเนี่ยต่อเดือนอะ
มันมันเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองอะคือเราคิดว่าแบบทำไงดีถ้าเราอยู่อย่างนี้ไปแล้ว ชีวิตตื่นขึ้นมาเสิร์ฟชากาแฟแค่นั้นหรอมันไม่ใช่เราต้องมีครอบครัวเราต้องแบบคือชีวิตมันต้องมีต่อเราไม่ใช่ว่าวนเวียนอยู่แค่นี้มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าไม่ได้มาทำ Pie เลย
ยังค่ะความฝันแรกเราจบแล้วเราทำได้แล้วอันที่สองคืออยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟก็คือไปเช่าพื้นที่ตอนนั้นก็จ่ายอยู่เดือนหนึ่งประมาณ
อืม
สามหมื่นห้าพัน
อือฮึ
อืม
ใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคสิบห้าตารางเมตรเล็กๆเราคิดว่า สี่หมื่นห้าพัน จบเราพอ happy แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องใช้ตังค์กี่บาทอะครับ
ตอนที่ออนทำร้านกาแฟมันเกือบสองล้านนะคะ
โอ้โหจากร้านในฝันของเราลงทุนสองล้านบาทไม่ทราบว่ารายได้จากการขายกาแฟตอนนั้นมันได้เดือนประมาณเท่าไหร่
วันละแปดร้อย
เฮ้
วันละแปดร้อย
ย เฮ้ยเจ็บอ่ะถึงตรงนี้เลยอ่ะ
แปด
ใช่ใช่
กลายเป็นบอกว่า
นี่คือธุรกิจ
บางวันฝนตกก็คือขายไม่ได้เลยก็มีน้ำท่วมน้ำรั่วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมันมีหมดอะค่ะ เราพลาดเพราะว่าหนึ่งคือตรงนั้นร้านกาแฟเต็มเลย และสองเราจะไปเทียบอะไรกับร้านกาแฟที่แบรนด์ใหญ่ๆ และอีกอย่างคือ taste ของกาแฟเราอาจจะยังไม่ได้ด้วย เพราะเราไม่ได้เป็นคนดื่มกาแฟอยู่แล้วใช่
อ่าอ่า
ครับผม
อันนี้อันนี้เป็นส่วนหลัก ใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญมากๆเลยครับสำหรับการทำธุรกิจ
ค่ะ
คุณภาพ
เราจะต้องรู้เรื่องนั้นอย่างชัดเจนแล้วก็
ใช่ค่ะ
ใช่
ค้นหาข้อมูล
ใช่
ทำ business plan เป็นอย่างดี
ค่ะ
อยู่อย่างนั้นมากี่เดือนกี่ปีครับ
เออ
อุ้ยทนอยู่เกือบปีครึ่งค่ะ ขาดทุนยับค่ะ
อืม
โอ้มันไม่กล้ามันไม่กล้าอยู่ดีทิ้งออกไปหรอกเนาะเพราะเราลงทุนไปเยอะมาก
มันเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเฮ้ยออกมาจากแอร์แล้ว เปิดร้านแล้ว ตอนที่เปิดร้านก็ชวนเพื่อนมาที่ร้านว่าแบบเอ้ย grand opening เรารู้สึกเราภูมิใจ
อืม
และอยู่ดีๆที่เราปิดไปมันเหมือนกับว่าแบบ อายเขาเนาะทู่ซีอ่ะทำต่อไปทั้งที่มันขาดทุนระหว่างนั้นก็คือเราคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยคิดว่าไม่รอดแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยแบบเดินหน้าเข้าหาห้าง
ครับ
เราก็เลยมาเปิดร้านเป็น consignment ใช่ค่ะ เป็น consignment กับห้างก็คือเราขายได้เท่าไหร่ห้างหัก
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกลายเป็นว่าขายดีเพราะเราไปขายเอง วันหนึ่งได้ สองหมื่น
โอ้โห
อืม
ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าขยายไปหลายสาขามากโดยใช้แค่ตู้เค้กเนี่ยค่ะ
จากหนึ่งสาขากลายเป็นสิบสาขา
เป็นสิบภายในระยะเวลาแค่สองเดือน
สองเดือนขยายสิบสาขา
ใช่ เจ๊งค่ะ
เจ๊ง
ปิดเหลือหนึ่งสาขาเหมือนเดิมเซ็นทรัลก็บอกว่าโทรหาออนว่าถ้าออนยังขายอย่างเงี้ยอยู่ยอดขายอย่างเงี้ยเอาออกนะ
เครียดไหม
เครียดค่ะ เครียดเพราะว่า
เครียดขนาดไหนครับ
ก็เครียดไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนั้นลนแล้วแล้วเนาะลนแล้วอ่ะ
ใช่ ตอนนั้นก็ลนแล้วเพราะว่าอย่างเขาบอกเนี้ยอีกสิบห้าวันมันจะถึงสิ้นเดือนแล้ว เราก็เครียดเราก็ต้องหาระหว่างนี้โอเคขายเค้กไปสิบห้าวันอ่ะเขาบอกว่าเค้กมันไม่ได้เรื่องแล้วเปลี่ยนเป็น Cookie Cookie ไม่ได้เปลี่ยนเป็นขนมปังพวกขนมปังลูกเกดขนมปังอะไรที่แบบคนไทยกินกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เหมือนต่อเหมือนต่อท่อออกซิเจนให้ตัวเองตอนนั้นคือแบบว่าแทบหายใจไม่ทันเนาะมันต้องรีบต่ออากาศให้ตัวเองจริงๆตอนนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ใช่คือเราลองลองทุกอย่างจริงๆค่ะไม่มัฟฟินหรืออะไรคือ ถ้ารู้ว่ารู้จักเอพิวมาตั้งแต่แรกคือขายมาเยอะมาก
ครับ
กว่าจะมาจุดเนี้ย
ความฝันของหญิงสาวร้านเค้กแสนสวยกับความเป็นจริง
ไม่เหมือนกัน <laughs> โดยสิ้นเชิงค่ะ ทุกคนจะมองออนว่าแบบเฮ้ยออนดูดีอ่ะออนแบบเป็นแอร์อ่ะออนแบบแต่งตัวดีออนนู่นนี่นั่นออนพูดตรงๆว่าไม่มีใครรู้หรอกเคยนับเศษเหรียญมาแล้ว เคยเอารถเข้าไฟแนนซ์มาแล้ว เคยเข้าโรงจำนำมาแล้ว คือคนรอบตัวออนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าออนเคยเป็นแบบนี้มาก่อน ค่ะ
และจุดก้าวกระโดดที่สำคัญจริงๆที่ทำให้เราเป็นนักธุรกิจร้อยล้านเนี่ยมันคือจุดไหนอะครับ
ตอนนั้นมีโอกาสได้ไปฮ่องกงแล้วเพื่อนพาไปกินที่หนึ่งเป็น Pie ซึ่งอร่อยอร่อยมาก เป็น Pie ที่ไม่มีอยู่ในเมนู ซึ่งคนไทยไปสั่งกลับบ้าน เราก็เลยแบบโอเคซื้อกลับบ้านมาให้น้องสาวกิน
เออ
น้องสาวบอกเจ๊ออนทำไมไม่ทำแบบนี้
อืม
เราก็แบบช่วงนั้นคือมันเครียดอะค่ะ ใหม่คิดว่าเจ๊ทำได้ทุกอย่างเหรอ เราไม่ใช่ว่าเราคิดแล้วเราจะทำอะไรได้เลย แต่โอเคจุดพอมันจุดตันแล้วอะ
อืม
จุดตันแล้วแบบทำก็ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นมั่นใจหรือยังครับว่านี่จะเป็น product ร้อยล้านของเรา
ยังค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบอ่ะเอาไปขายก่อน
เออ เออ
ก็วางอย่างดีเลยค่ะ วางแล้วแบบเออซื้อไหมคะเก้าบาท เขาก็ยังไม่ซื้อกันเลย
อืม
เขาแบบขนมอะไรอะน้องขนมเปี๊ยะเหรอ เราก็แบบไม่ใช่ค่ะพี่ลองทานก่อนนะ เราก็เชียร์ก็ไม่มีลูกค้าซื้อวันหนึ่งขายได้สิบชิ้นเราก็ happy แล้วอะ
เออมันมีแวบหนึ่งไหมที่บอกว่าไอ้ขายวันละได้วันละเก้าชิ้นเนี่ยฉันน่าจะกลับไปเป็นแอร์อย่างเดิมดีกว่า
จริงค่ะ เยอะเป็นความคิดนี้เยอะมาก เพื่อนนะ ดูใน Facebook วันนี้จะบินไปอัมสเตอร์ดัมวันนี้ไปเวียนนา วันนี้ไปยุโรปนู่นนี่นั่น แล้วเราสองทุ่มเข้าห้องทำขนม เสร็จตีสี่ถึงหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลับไปนอนแป๊บหนึ่งก็ต้องขับรถเอาขนมไปขาย ซึ่งแบบทำไมต้องมาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
และอะไรที่ให้กำลังใจเราที่ทำให้ว่าเราจะต้องขายมันต่อไปเราต้องทำขนมต่อไป
อยากให้ที่บ้านภูมิใจ อยากให้หนึ่งคืออยากให้ที่บ้านภูมิใจสองก็คือแบบอยากให้คนเห็นนะว่าเราแบบเด็กต่างจังหวัดอะเรามีร้านในกรุงเทพอะเจ๋งป่ะอะไรอย่างเงี้ย
คนเราสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะใช้มันเป็นวิชาชีพหรือไม่ก็ตาม ประภาส ชนสลานนท์ จากความฝันของผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่อยากมีร้านเบเกอรี่ เธอต้องฟันฝ่าอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าจะได้มีร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเอง แนวคิดในการทำธุรกิจของเธอคืออะไร ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับ
ออนคิดว่าถ้าออนไม่อดทน ถ้าออนไม่สู้ ไม่มีวันนี้จริงๆ ถ้าออนแบบ give up ตั้งแต่ตอนที่ออนแบบเริ่มทำใหม่ๆ หรืออาจจะ give up ตั้งแต่สองปีที่แล้ว ออนก็ไม่มีวันนี้ผู้หญิงทุกคนมีความฝัน ออนก็มีความฝัน อย่างแรกที่ออนจะฝากผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ คือหนึ่งเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ อดทน อดทนไปสักระยะหนึ่ง ออนคิดว่าทุกคนประสบความสำเร็จ
จากสาวนครสวรรค์ที่เดินตามความฝันของตัวเอง เพื่อมาเปิดร้านเบเกอรี่ เธอใช้เวลาเพียง สาม ปี สู่ความสำเร็จกับเจ้าของธุรกิจขนม Pie หนึ่งร้อยล้าน เธอมีแนวคิดในการทำธุรกิจอย่างไร เราไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
เราคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ Pie หมูแดงของเราเนี่ยกลายเป็นพันๆหมื่นๆชิ้นทุกวันเนี่ย
เมื่อก่อนเนี้ยออนไม่ได้เอ่อไม่ได้สนใจเรื่อง marketing ออนทำไม่เป็น เราแค่ชอบทำอาหารชอบทำขนม เราเน้นเรื่องคุณภาพอะค่ะ คือเราใช้ของที่คุณภาพดี แล้วเวลาลูกค้าทานอะเวลาที่ออนเอาไปให้ใครชิมอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ชอบ เขาชอบเขาก็สั่ง ลูกค้ากลับมาเยอะ เราขาย เก้า บาทอยู่ สาม เดือน แล้วเพิ่มมาเป็น สิบเก้า จาก สิบเก้า เป็น ยี่สิบห้า แล้วจาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับผมว่าใครๆหลายคนก็ทำอาหารอร่อยได้ทำขนมอร่อยได้แต่ไม่ใช่ขายได้หมื่นชิ้นต่อวันทุกๆคนเนี่ยครับมันทำยังไงเราถึงสามารถทำอย่างนี้ได้อะครับ
เราเราขยายโดยการเปิดแฟรนไชส์ค่ะ
ขายยังไงให้ใครไปขายให้เราครับ
ออนขายเองค่ะ ลูกค้าคนแรกที่มาซื้อคือลูกค้าที่ทานขนมเราประจำเขามาซื้อของเรา และคราวนี้เขาไปเปิดปุ๊บพอเพื่อนออนที่เขารู้ว่าคนนี้ได้เปิดก็อยากจะได้ก็มาซื้อส่วนมากจะเป็นคนรอบข้างก่อน
ครับ สาขาที่เท่าไหร่ ยอดขายที่เท่าไหร่ เราถึงบอกตัวเองได้ว่าตอนนี้เรามาถูกทางแล้ว
ออนพูดตรงๆว่าตอนที่ออนคิดว่ามาถูกทางแล้วเพิ่งปีนี้ค่ะเพิ่งขยายสาขาที่ประมาณแบบสิบ สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยมาเยอะอะค่ะกว่าจะแบบเริ่มมีคนรู้จักเราไปแค่ยืนอย่างเดียวลูกค้ามาซื้อไม่ต้องเชียร์แล้ว
ครับ
คือลูกค้ารู้ว่าขนมเป็นของที่ไหนร้านอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีในการประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจร้อยล้านเนี่ยครับ จากความฝันของคุณผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งจากนครสวรรค์ <laughs> ต้องทำยังไง
อดทนค่ะถ้าออนไม่อดทนถ้าออนไม่สู้ไม่มีวันนี้จริงๆถ้าออนแบบ give up ตั้งแต่ตอนตอนที่ออนแบบเริ่มทำใหม่ๆหรืออาจจะ give up ตั้งแต่สองปีที่แล้วออนก็ไม่มีวันนี้
ในฐานะที่พี่ออนมาถึงวันนี้ได้แล้วเนี่ยยิบอยากให้พี่ออนฝากถึงคนที่เขายังคงพยายามอยู่โดยเฉพาะคุณผู้หญิงหลายๆคนที่มีความฝันเหมือนพี่ออน
อย่างแรกที่ออนจะฝากผู้หญิงทุกคนเลยนะคะคือหนึ่งเชื่อมั่นในตัวเองถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้อดทนไปสักระยะหนึ่งออนคิดว่าทุกคนประสบความสำเร็จบางคนเปิดธุรกิจมาหกเดือนคิดว่าเฮ้ยไปไม่รอดแล้วขาดทุนหกเดือนฉันปิดถ้าคุณต่อไปอีกปีหนึ่งอ่ะคุณอาจจะรวยเป็นสิบ ยี่สิบล้านมันก็เป็นไปได้ออนคิดว่าถ้าทำได้แบบนี้ค่ะอย่างที่ออนพูดไปรับรองว่าเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้แน่นอนค่ะ
ฝันก็ยังคงเป็นฝัน แต่เราต้องสร้างมันให้เป็นจริงด้วยตัวของเราเอง เช่นเดียวกับสาวนครสวรรค์คนนี้ ที่เดินหน้าไล่ตามความฝัน แม้จะต้องเจอกับปัญหา ล้มบ้าง ท้อบ้าง แต่เธอก็ยังสู้ อดทนรอวันที่ความสำเร็จจะมาถึง และวันนี้ความฝันของเธอก็เป็นจริง กับธุรกิจขนม Pie ที่สร้างรายได้ หนึ่งร้อย ล้านบาท อายุน้อยร้อยล้าน April's Bakery ณธนพร เอื้อวันธนาคูณ
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพัน จนกลายมาเป็นร้อยเขามีดียังไงกัน แล้วถามตัวเองว่าคุณจะทำอย่างนั้นได้ไหม